อาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวรินทร์ครับ
ครับ โอ้โหครั้งนี้ถือว่าลากยาวนะครับ สี่สิบ กว่าวันกว่าที่จะ สรุปกันได้ แต่ก็เหมือนกับว่าชั่วคราวแต่หลายคนก็มองเช่นนั้น และดูเหมือนกับว่าอาจจะมีระลอกใหม่หรือเปล่า เมื่อวานคุยกับนักวิเคราะห์เขาก็ลุ้นกันว่ามันจะมีอีกรอบไหมนะครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่วันนี้อาจารย์อยากจะมาช่วยกันวิเคราะห์เลยด้วยซ้ำนะครับว่า government shutdown ในอเมริกานั้นจะมาอีกรอบไหมครับอาจารย์
มันไม่ใช่อีกรอบนะครับอีกอาจจะมีอีกหลายรอบ
โอ้ ครับ อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าการผ่านงวดนี้ มันดีลกัน จนถึงวันที่สามสิบมกราคมเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับก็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 ใช้ไปได้อีกสองสองเดือนกว่าๆนะคาดว่าคาดว่าคืนวันนี้ในบ้านเราก็คงจะผ่านไอ้เฮาส์นะฮะตอนนี้สสซึ่ง ปิดสภาไปนะฮะ ตั้งแต่กลางเดือนกันยายนตอนนี้เกาวีกาวาดกับ วอชิงวอชิงตันดีซีจ้าละวันเลยนะเพราะหาเครื่องบินไม่ได้
อืม
จนถึงเมื่อวานนี้ยังมีการงดเที่ยวบินไปถึง หนึ่งพันสองร้อย เที่ยว นะแล้ววันอาทิตย์เนี่ยร่วมสามประมาณสัก สามพัน เที่ยวได้นะฮะเรียกว่าจ้าละวันกันทั้งประเทศในขณะนี้นะครับโดยว่าอย่างยิ่งสนามบินใหญ่ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินในนิวยอร์กก็ดี ต้อง สามสี่ สนามบินนะครับ ลอสแอนเจลิสก็ดีนะครับแล้วก็แล้วก็แอตแลนตานะครับชิคาโกนะครับเรียกว่า เรียกว่าคนด่ากันของยงเฉงนะฮะ และอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เดโมแครตต้อง ต้องยอมประนีประนอม จนนำไปสู่การการการดีลกันได้นี่นะฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าเดโมแครตไม่ไม่ค่อยได้อะไรนะฮะอ่าเรียกว่าเป็นชัยชนะของทรัมป์อ่ะจะว่ากันไปแล้วนะฮะ
อืม อืม
เนื้อเนื้อหาสาระส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนะ ครับก็ฉะนั้นคืนนี้ก็แล้วตอนนี้เขาบอกโอ้โหสสสบางคนนี่ต้องนั่งรถขับรถ จากวิสคอนซินมาถึงวอชิงตันดีซีเนี่ยสิบหกชั่วโมงนะฮะ แล้วบางคนก็ต้อง carpool กันมาต้องต้องมามาทันประชุมให้ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะคุณมาไม่ทันประชุมนี่เรื่องใหญ่นะฮะเรื่องใหญ่เพราะอะไรครับเพราะว่าสสของพรรครีพับลิกันเนี่ยมันเกินไปกว่า เดโมแครตไปแค่หกคน
อืม
แต่ก็คือสองร้อยสิบเก้าต่อต่อต่อสองร้อยสิบสามเนี่ยนะฮะเกินไปแค่แค่แค่หกคน ตอนนี้มันมีว่างอยู่สาม สาม สามที่นั่งนะฮะ และสองร้อยสิบแปดถึงจะถึงจะถึงครึ่งหนึ่ง แต่ฉะนั้นแล้วคุณจะให้ผ่านมันต้องอย่างน้อยสองร้อยสิบเก้า นะครับนะนะ นะครับอ่าอ่าอย่างน้อยต้องสองร้อยสิบแปดนะตอนนี้เขามีแค่สองร้อยสิบเก้าคนนะฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าว่ายังไงก็ต้องต้องมากันให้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 พร้อมหน้านะครับนะครับ แล้วก็ดีลกันในนี้ก็ถือว่ายังเป็นดีลครึ่งครึ่งครึ่งกลาง เพราะสิ่งที่เดโมแครตต้องการก็คือต้องการให้ไอ้ เอ ซี เอ Affordable Care Care Act เนี่ยนะฮะมันสามารถต่ออายุได้ เพราะว่ามันกำลังจะหมดสิ้นอายุภายในสิ้นปีนี้ นะครับที่ทำให้คนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการประกันสุขภาพ นะก็เรียกได้เลยว่าไอ้ไอ้ ไอ้ เอ ซี เอ เนี่ยนะครับซึ่งบางคนเรียก ย่อๆว่าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าโอบามาแคร์เนี่ย คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิด สัพยุทธ์ทางการเมือง ระหว่างสองพรรคในครั้งนี้ที่ทำให้ต้อง shutdown ไปครั้งประวัติศาสตร์เลยคือขณะนี้ สี่สิบสอง วันแล้วนะฮะนะครับนะ นะครับเพราะว่าเพราะจะต้องมีการผ่านกฎหมายโดย House ในในคืนวันนี้นะฮะผ่านเสร็จก็ต้องรีบส่งไปให้ให้ให้ทรัมป์อ่าเซ็นนะฮะประกาศออกมาใช้ผมว่าก็คงภายในวันวันศุกร์นี้นะครับนะนะก็ถือว่าสี่สิบกว่าวันนะยาวสุดนะครับนะครับคราวนี้เอ่อสิ่งที่ เดโมแครตพอที่จะประนีประนอมได้นี่นะครับคือผมดูแล้วเนี่ยเดโมแครตที่มันร่วมเซ็นให้มันผ่านเนี่ยมีสักแปดคน แปดคนเนี่ยส่วนใหญ่มาจากรัฐเล็กๆนะฮะ มาจากนิวแฮมเชียร์นี่สองคน อ่าที่เป็นเดโมแครตทั้งคู่นะครับนะแล้วก็มาจากรัฐเนวาดาก็ก็อีกสองคน นะครับทั้งนิวแฮมเชียร์ทั้งเนวาดาเนี่ย ก็เป็นรัฐที่มี ประชากรน้อย นะครับแล้วก็มี electoral vote น้อยนะครับ จะมีรัฐใหญ่ๆหน่อยที่พอมาร่วมโหวตก็คือเอ่อก็คือเพนซิลเวเนียกับอิลลินอยส์ นะครับแล้วแล้วก็เวอร์จิเนียอีกคนหนึ่ง นะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นรัฐก็มีรัฐเมนอีกคนหนึ่งนะครับนะครับนี่คือโครงสร้างของเดโมแครตก็สร้างความร้าวฉานภายในพรรคไม่ใช่น้อย เพราะว่า เบอร์ใหญ่ๆหลายๆคนเนี่ยไม่เห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นชัคชูเมอร์นะฮะอ่าซึ่งเป็นอ่าเป็นประธานฝ่ายค้านในในในวุฒิสภาของเดโมแครตนี่นะฮะ อ่าชัคชูเมอร์เนี่ยอาวุโสสูงสุดนะก็ก็ก็ไม่เห็นด้วย นะและขณะเดียวกันเบอร์นีแซนเดอร์ออกมาด่าเลยว่าเนี่ยเป็นความพ่ายแพ้อย่าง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  อย่างชัดเจนของเดโมแครตที่ต้องถอยแบบนี้นะฮะนะครับ ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการถอยอันนี้ก็คำคำถามว่าอะไรทำให้เดโมแครตถอยและทำไมเขายังต้องการที่จะเข็นใน เอ ซี เอ เนี่ย ให้ให้ต่ออายุให้ได้ นะครับ อ่าเพราะว่าอีกไม่ไม่กี่อาทิตย์นะฮะภายในสิ้นปีนี้มันก็จะหมดอ่าหมดการต่ออายุของ เอ ซี เอ แล้วใช่ไหมครับ เพราะ เอ ซี เอ เนี่ยมันสำคัญมากสำหรับพรรคเดโมแครต คุณรณินจำได้ไหมว่ามันเริ่มมันเริ่มผ่านสภาออกมาใช้ตั้งแต่สมัยไหนฮะ ไอ้ที่เราเรียกว่าโอบามาแคร์นี่นะฮะ
เออ ครับสมัยสมัยแรกหรือสองของโอบามาครับ
ยี่สิบสามมีนาคมของปีสองพันสิบ
อ๋อสมัยแรกของโอบามา
ก็คือปีที่สองปีที่สองของสมัยแรกของโอบามานะ
อืมครับ
โอบามาเนี่ยเริ่มขึ้นเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบมกราคม
สองพันเก้า
ปี สองพันเก้า นะฮะ
อืม
ฉะนั้นปีที่สองเนี่ยเขาก็เขียนกฎหมายฉบับนี้ออกมาซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่ามันทำให้คนถึงร่วม สี่สิบ ล้านคนนะฮะที่ไม่มีการประกันสุขภาพเนี่ยนะฮะสามารถเข้าสู่วงจรการประกันสุขภาพได้ และในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยในสมัยของโจไบเดนนี่นะฮะ มันก็เสริมด้วยเสริมให้ไอ้กฎหมายฉบับนี้ยิ่งแข็งแกร่งด้วยเลยครับด้วย Rescue Fund Act ก็คือไอ้ตอนนี้มันเกิดโควิดนี่นะฮะอ่าปี สองพันสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแล้วยังตามด้วยไอ้ Inflation Reduction Act อีกนะครับมันก็เลยยิ่งขยายบทบาทของ เอ ซี เอ เพิ่มมากขึ้นและไอ้นี่น่าจะทำให้อ่าริพับลิกันไม่พอใจ นะครับนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะว่าถึงแม้ว่ามันครอบคลุมอย่างกว้างขวางนี่นะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย นะครับ บาง บางคนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เป็นธรรม ที่จะต้องไปมี mandate เป็นเป็นแบบแบบแบบบังคับให้ทุกคนจะต้องทำประกัน นะแล้วข้อสำคัญคืออะไรครับมันจะต้องมีไอ้ tax credit deduction ระดับคนทำประกันที่ทำให้รัฐบาลต้อง ต้องสูญเสียรายได้นะฮะและขณะเดียวกันมันเป็นมันเป็น share costing ด้วยอะไรต่างๆด้วยบริษัทประกันประกันสุขภาพเนี่ยจำนวนมากเนี่ยไม่เห็นด้วยไม่พอใจนะฮะ เพราะว่ามันครอบคลุมกว้างขวางมากนะครับเกือบทุกเรื่องเลยนะอ่าที่ที่ไอ้กฎหมายฉบับนี้มันครอบคลุมอยู่นี่นะนะครับครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเดโมแครตก็ต้องการเข็นให้ผ่านได้ได้ล่ะเพราะถ้าผ่านไม่ได้นี่คงตัวเองก็คงจะเสียรังวัดไม่ใช่น้อยในการเลือกตั้ง
อืม
mid midterm election ที่จะมาถึงไม่ช้าไม่นานนี้อีกไม่ถึงปีหนึ่งแล้วใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยและและ รีพับลิกันไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาเลยเลยนะฮะ เพียงแต่บอกว่าจะให้มีการโหวตกันในกลางเดือน ธันวาคมนี้
อืม
ว่าจะให้ไอ เอ ซี เอ เนี่ยได้รับการต่ออายุหรือเปล่า นะครับนะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยไมค์จอห์นสันซึ่งเป็นไอ้ speaker ของ House เนี่ยนะฮะก็ประกาศเสียงแข็งเลยบอกว่าเนี่ย เอาเข้ามาก็อาจจะไม่เข้าไม่ไม่เข้ามาบรรจุเขาก็ไปในวาระการประชุม ของ House นะฮะถ้ามันไม่ไม่ผ่าน มันก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ใช่ไหมฮะไม่สามารถเอาไปให้ประธานาธิบดี เซ็นได้ใช่ไหมครับนะฉะนั้นก็นี่คือกล่าวไว้ฮะว่าโอกาสที่จะเกิดศึก shutdown ระลอกใหม่เนี่ยผมว่ามีสูง
อืมอืม
นะครับนะ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้กฎหมายหลักก็คือกฎหมายที่เอางบประมาณรวมออกมาใช้จ่ายเนี่ย มันใช้ได้ถึงวันที่สามสิบมกราคมเองไงฮะ
อ๋อครับ
มันแค่แค่หนึ่งในหนึ่งในสามของของไอ้งบประมาณทั้งหมดอะนะโดยโดย โดยเฉลี่ยคร่าวๆนี่นะฮะเพราะมันแค่สี่เดือนถ้ารวมถึงไอ้ช่วง shutdown ด้วย เพราะว่า shutdown เนี่ยถึงเวลาคุณเปิดไปปั๊บเนี่ย นะครับข้าราชการต่างๆเป็นล้านๆคนที่มันไม่ได้รับเงินเดือนนี่นะฮะที่คุณไป furlough เขาต้องต้องเกือบ เจ็ดแสนคนนะฮะแล้วก็ให้มันทำงานโดยที่ไม่จ่ายเงินเดือนเนี่ยอีกประมาณ เจ็ดแสนคนรวมแล้วประมาณล้านสี่แสนคนเนี่ยนะ พวกนี้ก็คงจะได้รับการจ่ายเงินย้อนหลัง แต่ว่าการจ่ายเงินย้อนหลังต้องออกกฎหมายนะฮะต้องต้องผ่านนะครับสภาสภาคองเกรสด้วยนะฮะเพื่อให้มีมีสิทธิ์ในการจ่ายเงินย้อนหลังนะครับนะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องยุ่งยากเยอะแยะมากมายหลายๆเรื่องนะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับ สิ่งที่เดโมแครตพอจะได้เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็มีอยู่สองคำเรื่อง นะฮะเรื่องแรกคืออะไรครับ ก็บอกเนี่ยไอ้รัฐต่างๆที่ มีการไล่คนออกในช่วง shutdown พอพอทรัมป์ไล่คนออกไปไม่ใช่น้อยใช่ไหมฮะและจนมากจนมากก็น่าจะเป็นเป็นเป็นฝ่ายเดียวอ่าอ่ากับเดโมแครตนั่นแหละนั่นแหละนะฮะก็คือไอ้ federal official นะครับ อ่าในรัฐต่างๆซึ่งเป็นรัฐพื้นฐานอ่าของอ่าฐานคะแนนเสียงของเดโมแครตเนี่ยนะฮะ คุณจะต้องรับก็มาก็มาทำงานทั้งหมด ที่คุณไล่ออกไปในช่วง shutdown มันไม่รวมถึงไอ้ช่วงช่วงช่วงอีลอนมัสไอ้โดชนะฮะนะครับที่ไล่ออกไปก็เป็นแสนคนใช่ไหมฮะนะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับ ก็บอกและข้อสำคัญคืออะไรครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงวันที่สามสิบมกราคมเนี่ยคุณจะไล่คนออกยังไม่ได้
อืม
นะครับนี่คือข้อต่อรองข้อแรกแรกของเดโมแครต และข้อต่อรองข้อที่สองเนี่ยอันนี้น่าจะมีน้ำหนักมากและน่าจะทำให้เดโมแครตเนี่ยตัดสินใจยอมดีลด้วยนะฮะนะครับ ก็คือให้ไอ้ SNAP เนี่ย มันสามารถฟังก์ชันได้ต่อ SNAP คืออะไรครับ SNAP มันย่อมาจากว่านะครับ Supplement Nutrition Assistance Program อ่าก็คือการ ให้ food stamp นั่นเองภาษาชาวบ้านคือ food stamp นะก็คือคนยากจนเนี่ยคนระดับกลางลงล่างเนี่ยอ่าที่อยู่ในเงื่อนไขก็คือมีรายได้ที่อยู่ในระดับต่ำกว่ากว่า มาตรฐานทั่วไปของคนอเมริกันเนี่ยก็คุณก็สามารถมามารับรับไอไอ คล้ายๆเป็นเป็น voucher นะฮะเพื่อไปไป
คูปองอืม
อ่าไปไปซื้อไปขึ้นไอไอ อาหารต่างๆนะครับจากไอบรรดา grocery ทั้งหลายนี่นะนะครับนะได้ได้นะซึ่งมันก็ช่วยคนได้เยอะเพราะว่ามันต้องมีคนต้องสี่สิบสองล้านคนนะคุณนารินครับมันไม่น่าเชื่อนะครับประเทศที่ร่ำรวยอันดับ ต้นๆของโลกนะครับเป็นอภิมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกมี จี ดี พี นะครับ เกือบหนึ่งในสามของโลกนี่นะครับสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกนี่นะ ยังมีคนจนในระดับที่ต้อง รับความช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินจากรัฐบาลเนี่ยถึงสี่สิบกว่าล้านคนในประชากรสามร้อยสี่สิบล้านคนสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะของคนที่เข้าข่ายในเนี่ย นะครับเพราะว่ามันไอ้ SNAP เนี่ยมันสิ้นสุดอายุไป ในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับฉะนั้นเดโมแครตก็เลยต่อรองบอกว่าอย่างน้อยคุณต้องต่อคุณต้อง ยื่นไอ้ SNAP ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณคือวันที่สามสิบกันยายนของปีสองพันยี่สิบหก นะและไอ้ตัวแปรตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้เดโมแครตในสุดแล้วเนี่ย ตัดสินใจว่าเออจะต้องรักษาไอ้ฐานในกลุ่มนี้เอาไว้นะครับอ่าเพราะว่ามันฐานมันใหญ่มากจริงๆมันใหญ่มากกว่าไอ้โอบามาแคร์ด้วยซ้ำไปนะฮะนะเพราะโอบามาแคร์ที่ได้รับการ
อืม
extend ความช่วยเหลือไปเนี่ยมันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ล้านคน
อ๋อฮะ
แต่นี่มันสี่สิบสองล้านคนนะครับนะนะ
อืม
ครับอ่าฉะนั้นไอ้กลุ่มนี้ก็คงเป็นข้อตกลงข้อหนึ่งแต่ว่าไอ้ข้อที่มันผมว่าข้อสำคัญข้ออีกข้อหนึ่งที่ทำให้เดโมแครตต้องตัดสินใจยอม compromise ด้วยเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของ อะไรครับวิกฤตการณ์การเดินทางทางอากาศ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าโอ้โหคนคนไม่พอใจกันอย่างมากนะครับเพราะว่าอะไรครับ มันไม่ใช่เพียงแค่คุณถูกยกเลิกเที่ยวบินนะ
อืม
นะครับวันหนึ่งสองพันสองพันสามพันเที่ยวนะครับแม้แต่เมื่อวานนี้มันตกลงกันได้แล้วมันจะต้องพันสองร้อยเที่ยวที่ถูกยกเลิกไปใช่ไหมนะครับเป็นไงครับมันก็ทำให้คนค้างคาอยู่ในสนามบินเต็มไปหมดเลยนะและเราก็รู้อยู่แล้วว่าสายการบินอเมริกามันไม่ได้ใจกว้างเหมือนสายการบินชาติอื่นๆเช่นในเอเชียนะฮะถ้าเผื่อว่าคุณ delay คุณมีปัญหาอะไรต่างๆเขาจะมาให้ความช่วยเหลือคุณดูแลคุณเรื่องอาหารการกินเรื่องที่พักเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมฮะของเขาไม่มีหรอกครับนะฮะก็ดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองไปใช่ไหมฮะนะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับมันไม่เพียงแต่ยกเลิกเที่ยวบินเป็นพันๆเที่ยวนะฮะ มันยังมีการ delay เนี่ยครึ่งต่อครึ่งบางรัฐนี่นะ
อืม
ไอ้บางบางสนามบินนี่นะฮะ
อืม
นะนะครับคือ ไอ้ช่วง peak ในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมัน delay ไปดีหกเจ็ดพันเที่ยวอะ
ครับ
นะครับขณะที่ยกเลิกเที่ยวบินไปก็ก็สองพันเที่ยวอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ต่อวันเนี่ยนะครับนะ
อืมอืม
และอันเนี้ยมันก็สร้างปัญหาใหญ่ที่ทำให้อาจจะทำให้เดโมแครตเข้าเนื้อได้
ครับ
เพราะสนามบินหลักๆที่ไม่มีการมีปัญหาเรื่องมากๆเนี่ยอย่างสนามบินลอสลอสแองเจลิสเนี่ยคุณวารินว่ามันเป็นฐานคะแนนเสียงของใครครับ
อ๋อเดโมแครตอยู่แล้ว <laughs> ครับ
แอล เอ เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วชิคาชิคาโก้ฐานคะแนนเสียงของใครครับ
ก็เดโมแครตไหมฮะอิลลินอยส์
เดโมแครตอีกเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้ว
อืม
นิวยอร์กซิตี้อีกสามสี่สนามบินฐานคะแนนเสียงของใครครับ
ก็ ก็ก็เดโมแครต
ครับ
<laughs> อืม
วันล่าสุดเนี่ยแมมดานี่เนี่ยนะครับอ่าอ่านะครับที่ชนะเลือกตั้งไอ้ไอ้
นายกเทศมนตรีอ่า
นายกรัฐมนตรีของนิวยอร์กซิตี้เนี่ยยังไม่มีใครคาดคิดนะครับก็ก็มาก็นิวยอร์กซิตี้ใช่ไหมครับนะอ่าถล่มทลายเลยใช่ไหมครับนะ
อ่า ครับ
และอันนี้ก็เลยทำให้เดโมแครตเริ่มคิดเนี่ยบอกตอนนี้โอ้โหคะแนนเสียงตัวเองดีขึ้นมาก นะเพราะอะไรครับมันไม่ได้ชนะเพียงแค่นิวยอร์กซิตี้ ยังชนะที่ไหนครับ ยังไปชนะที่เวอร์จิเนียด้วยชนะที่นิวเจอร์ซีย์ด้วย
อืม
ใช่ไหมครับเป็นไงครับก็รู้เลยว่าโอ้โหตอนนี้คนไม่พอใจ
อืม
การบริหารงานของของทรัมป์ ภายใต้พรรครีพับลิกันเพิ่มมากขึ้นมาอย่างมาก แล้วก็มีโอกาสมากนะครับที่เขาเล็งเห็นแล้วว่าถ้าดำเนินมาตรการกลยุทธ์ทางการเมืองให้ดีเนี่ย โอกาสที่จะชนะทั้งสองสภาเนี่ยคุณวารินคิดว่ามีโอกาสไหมครับ
อืมครับ
ถ้าชนะได้ทั้งสองสภาจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เดโมแครตหรือว่าริพับลิกันครับอาจารย์
เดโมแครตนะเดโมแครตนะฮะ
เอาก็แน่นอนทรัมป์ก็ทำงานลำบากขึ้นไหมฮะกว่าจะผ่านกฎหมายอืม
ก็ ก็ก็คงเป็นง่อยแน่นอนใช่ไหมครับนะ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะในช่วงตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยทรัมป์นี่ย่ำใจมากอย่างที่เราเห็นเพราะอะไรเพราะเพราะมันคุมได้ทั้งสองสภาไง มันแทบจะไม่มีไปบล็อกไปไปบล็อกได้เลยนอกจากศาลใช่ไหมฮะนะศาลที่ก็ก็ศาลนะครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ไม่ให้ทรัมป์เนี่ยนะ
อืม ครับ
ดำเนินการบางเรื่องนะครับศาลสูงก็ให้ให้อย่างนี้นะฮะอย่างไอ้กรณีไอ้ SNAP เนี่ย เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยว่าทรัมป์เนี่ยไม่ถอยแน่นอนในทุกเรื่อง
อือหือ
นะ คือไอ้ SNAP เนี่ยศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์เนี่ยได้ได้มีการตัดสินนะฮะว่า คุณไม่สามารถไปไปยกเลิก นะอ่าหรือว่าไปไปเหนี่ยวรั้งไอ้ไอ้ SNAP การให้ความช่วยเหลือทางด้าน food stamp แก่ประชาชนต้องสี่สิบกว่าล้านคนได้ทรัมป์ก็เลยส่งเรื่องไปที่ศาลสูงไงฮะ ศาลสูงรับเรื่องปั๊บเนี่ยทรัมป์ก็สามารถทำต่อได้ทันที
อืมอืม
นะครับเพราะว่าอยู่ในการพิจารณาของศาลสูงยังไม่ได้ตัดสินใช่ไหมฮะและอันนี้มันก็เป็นอำนาจต่อรองของของริพับลิกันภายใต้การนำของทรัมป์ไงที่ทำให้เดโมแครตเนี่ยอาจจะต้องถอยนะเพราะรู้ว่าถ้ามันลากยาวไปแค่เดือนสองเดือนเนี่ยคนคนสี่สิบกว่าล้านคนนี้เดือดร้อนแน่นอน
อืม อืม
และยิ่งในภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้มันก็ย่ำแย่อยู่แล้วใช่ไหมครับนะตั้งแต่มีไอ้ reciprocal tariff มีอะไรต่างๆเป็นต้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆอาหารการกินเนี่ยราคาแพงขึ้นอย่างมากมายนะ และไม่น่าเชื่อครับ ประเทศที่โตมาจากเลยครับ cowboy culture เนี่ยขณะนี้ไม่มีเนื้อกินครับ
<laughs>
<laughs> ไม่มีเนื้อวัวกิน
โอ
นะ
้
โอ้ราคาแพงขึ้นพรวดพราด นะครับต้องไปนำเข้าเนื้อวัวจากใครครับจากออสเตรเลียมาจากที่ต่างๆมานะครับและข้อสำคัญคือว่าคือต้องไปนำเข้าจากอาร์เจนตินาต่างๆนะฮะ
อืม
ครั้งหนึ่งเคยเออที่มันขาดแคลนเนี่ยก็เพราะนอกจากไอ้ปัญหาการเลี้ยงวัวในในสหรัฐอเมริกาซึ่งมันไม่น่าเชื่อปกติแล้วอเมริกาจะผลิตเนื้อวัวเยอะมากเนี่ยนะอเมริกานี่โตมาจาก <laughs> rancher นะฮะที่ขยายพื้นที่เลี้ยงปศุสัตว์ออกไป
อืม
ไปตะวันตกอย่างที่เรารับรู้กันใช่ไหมฮะนะ ทางรถไฟไปที่ไหนไอ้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 แหล่งเลี้ยงปศุสัตว์มันก็ขยายตัวไปไปไปตามเส้นทางรถไฟใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็พอถึงเวลาไปเข้าไปในพื้นที่แดงก็ไปทะเลาะกันนะเพราะนี้แดงถือว่าไปล้ำที่ของเขานะ
อืม
ก็ก็ต่อสู้กันสู้รบกันไม่รู้ตั้งกี่ปีใช่ไหมครับนะนะครับครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันแต่ตอนเนี้ย สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เนื้อวัวมันขาดหายหายไปจากตลาดคนอเมริกันเนี่ย ทำให้คนอเมริกัน มีปัญหาเรื่องการบริโภคเนื้อวัวเนี่ยคุณรารินว่าน่าจะมีสาเหตุอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากมาจากอะไรครับ
เรื่องเรื่องภาษีด้วยป่ะฮะหรือว่าเป็นเรื่องโรคฮะ
ก็ไป เก็บภาษีบราซิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง
อ๋ออ่าครับ
และบราซิลนี่โอ้โหมันสุดยอดของการเลี้ยงสัตว์เลยใช่ไหมฮะ
อืมฮึ
บราซิลใช่ไหมครับเรื่องปศุสัตว์นี่นะฮะนะเรื่องการเกษตรนี่นะครับนะแล้วก็ยัง
อ่าใช่
มีปัญหาจากแคนาดาด้วย
อ่าครับ
นะครับนะซึ่งผมว่าทั้งคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบราซิลเนี่ยน่าจะเป็นแหล่ง แหล่งเลี้ยงไอ้ livestock เนี่ยที่สำคัญมากของทวีปอเมริกานะฮะและปกติเรานำเข้าจากไปสู่อเมริกามากมาย
อืม ครับ
แต่ที่คุณเข้าไปคุณเจอภาษีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไงครับไอ้คนเดือดร้อนมันก็คือผู้บริโภคคนอเมริกันนั่นแหละ
ก็แพง ผู้บริโภคคนอเมริกันครับ
นะครับอ่านี่นี่คือนี่คือสิ่งที่ประมวลได้นะครับนะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณยังมีปัญหาเรื่องไม่สามารถสานต่อเรื่อง
อืม
food stamp ในเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับที่ทำให้ฐานคะแนนของเดโมแครตอาจจะสั่นคลอนได้นะ
ก็เลยต้องยอม
ครับ ต้องยอม และงวดเนี่ยกล่าวได้เลยว่าไอ้ปัญหา shutdown งวดเนี่ยมันไม่ได้เกิดต้นทุนทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว ที่เราก็เห็นแล้วว่ามันเสียหายไปเยอะนะฮะการที่คนจำนวนเป็นล้านๆคนไม่ได้จ่ายเงินเดือนไม่ไม่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกตินะครับ ผู้รับเหมาเป็นหมื่นรายไม่สามารถรับเงิน เวลาที่เป็นรับรับเหมาโครงการของรัฐบาลได้ต่างๆได้นะครับนะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเที่ยวบินที่ถูกยกเลิกไปถูก delay ไปเนี่ยเสียหายไปไม่กี่อาทิตย์เนี่ยสองพันล้านเหรียญนะฮะการท่องเที่ยวเสียหายไปสี่ห้าพันล้านเหรียญเพราะว่ามันไม่มีเที่ยวบินนี่นะฮะ นะครับอ่านี่คือปัญหาที่เห็นได้ชัดๆนะแต่ว่าไอ้ต้นทุนที่สูงไม่น้อยไปกว่าเนี่ยมันคือต้นทุนอะไรครับคุณวารินครับ
การเมืองแน่นอนเลยครับถูกไหมครับความโกรธโกรธ
political political cost ครับ
ใช่ฮะความโกรธแค้นความไม่พอใจของฐานเสียงของแต่ละพรรคเนี่ยนะครับ แน่นอน
ครับ
แม้แม้แม้ผ่านคือ
ครับ
ใช่ทรัมป์ก็ได้ใจคนเสียภาษีที่รู้สึกว่าไม่แฟร์ในการนำเงินภาษีของเขาไปช่วย ในรูปแบบรัฐสวัสดิการใช่ไหมครับอ่าหลายๆคนที่เป็น
ครับ
Republican ที่ผมคุยด้วยเนี่ยเขาไม่เคย happy กับนโยบายของเดโมแครตเลยที่อ่าเขาก็จะเชื่อในระบบ trickle down ของเขาใช่ไหมครับว่าเอ่อทำให้ทุกคนรวยเอ่อเก็บภาษีให้น้อยลงแต่ว่าสวนทางกับวิธีการของเดโมแครตนะครับมันก็มีความไม่พอใจทั้งสองฝ่ายแน่นอนครับมี political เอ่อ cost แน่นอนครับอาจารย์
ครับอันนี้คือ political cost ที่มาจาก public แต่มันจะเกิด political cost ภายในพรรคทั้งสองพรรคด้วย
อืม อืม
ก็คือภายในพรรคก็ขัดแย้งกันเอง
อ่ะครับ
อย่างเดโมแครตก็ก็ฝ่ายที่เป็นพวก progressive พวกที่เป็นอะไรต่างๆมันก็ขัดแย้งกับพวก moderate ที่ไปโหวตไปโหวตให้ให้ให้ไอไอเปิดอ่าอ่า
อืม
อ่าเลิก shutdown นี่นะฮะนะครับอ่าอย่างอย่างอ่าสสอ่าสวชื่อดังทั้งหลายสสหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างค่อนข้างรุนแรง และแม้แต่ในพรรครีพับลิกันเองก็มีปัญหานะครับ
อืม
ตัวอย่างเช่นเลยครับแม้แต่ในสวเนี่ย แม้ว่ารีพับลิกันครองถึงห้าสิบสามเสียงในร้อยเสียงนี่นะซึ่งปกติก็ถือว่าถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะพอปกติแล้วเนี่ยไอ้ ไอ้ไอ้สวไม่ชนะเลือกตั้งกันแค่คนสองคนใช่ไหมครับนะแต่ไหนแต่ไรมานะแต่ว่าครั้งเนี้ยมันก็มีสวหลายคนของรีพับลิกันอย่างน้อยสามคนเนี่ยนะฮะ เกือบทำท่าจะ abstain คือไม่ยอมโหวต นะไม่ยอมโหวตให้เกิดการเลิก shutdown นี่นะฮะ ก็อ่าเช่นนะครับชื่อไมค์ลีจากรัฐอูทาห์ นะครับริกสกอตจากฟลอริดา แล้วก็รอนจอห์นสันจากวิสคอนซิน สามคนนี้ทำท่าจะนะครับจากวิทโฮก็คือไม่ยอมโหวตให้ให้ให้เปิดทำการใหม่ให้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 เลิก
อืม
shutdown จนกระทั่งทรัมป์เนี่ยต้องโทรศัพท์ไปหาเองนะฮะไปกล่อมนะฮะไอ้สามคนนี้เพราะสามคนนี้มันหายไปคุณก็ไม่สามารถเอากฎหมายผ่านออกไปได้เพราะคุณต้องมีอย่างน้อยหกสิบเสียงใช่ไหมฮะไอ้นี่มันได้หกสิบพอดีเลยใช่ไหมนะครับ
อืม อืม อืม
จากนั้นก็กล่าวได้เลยว่ามันเกิดการเผชิญหน้ากันภายในพรรคสองพรรค
อืม
ที่เป็นนักการเมืองด้วยกันแล้วยังเผชิญหน้ากันระหว่างพรรคด้วยนะครับ
อืมอืม
ก็คือการเผชิญหน้ากันระหว่างเดโมแครตกันกับรีพับลิกันด้วยนะมันก็เลยทำให้นะครับทำให้เอก
ครับ
การบริหารจัดการเรื่องทำให้ political management นะฮะในอเมริกาเนี่ยเพราะว่ามีมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เริ่มเริ่มร้าวฉานกันหนักมือขึ้นกันหนักเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้เลยนะว่าในช่วงหนึ่งปีข้างหน้านี้ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง midterm election เนี่ยมันก็จะต้องต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงนะครับนะเพื่อนำไปสู่การสร้างความได้เปรียบทางการเลือกตั้ง และมันจะฝ่ายรีพับลิกันโดยการนำของทรัมป์จะเข็นและเราออกมา
อืม
และเดโมแครตจะตั้งท่าสู้อย่างไงนะครับ ผมว่ามันจะไม่เหมือนปีแรกที่ผ่านพ้นมา
อืม
ซึ่งทรัมป์ทำงานได้ค่อนข้างจะเป็นฝ่ายรุกนะเป็นฝ่ายกระทำนะแต่ผมว่าในช่วงปีที่สองเนี่ยอ่าผมว่ามันจะเริ่มแปรเปลี่ยนไปนะ เพราะว่านี่ว่าประชาชนคงจะนิ่งเฉยไม่ได้แล้ว แล้วก็คงตอนนี้ก็คงจะเริ่มเริ่มมีความฮึกเหิมพอสมควร เมื่อมีการชนะเลือกตั้งในการเมืองท้องถิ่นหลาย ๆ แห่งอย่างที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ
ครับ
นะ
ครับ คือแน่นอนครับชัยชนะของโซรานมัมดานีที่เอ่อได้เป็นว่าที่นายกเทศมนตรีของนิวยอร์ก ก็กำลังกลายเป็นแรงกระเพื่อมไปสู่รัฐอื่นๆหรือว่าสู่สนามใหญ่ใช่ไหมครับหลายๆคนก็มองข้ามช็อตไปสู่การเลือกตั้งกลางเทอมปีหน้าแล้วนะครับแต่พอ ต้องยอม ผ่านไปในครั้งนี้ให้ยกเลิก government shutdown ไปชั่วคราวเนี่ยมันก็มองเป็นชัยชนะของทรัมป์ได้มันก็เลยทำให้ เอ่อเดาลำบากไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในการเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยกระแสมันจะกลับไปทางไหนเพราะว่า ฐานเสียงเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นฐานเสียงที่ทรัมป์เนี่ยสนใจเพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจเลยใช่ไหมครับจะลากยาวไปแค่ไหนก็ตามเขาไม่ได้เดือดร้อนมันเป็น มันเป็นคะแนนของของ
ครับ
Republican ด้วยซ้ำนะครับและอาจารย์คิดว่า เดโมแครตเองซึ่งเป็นฝ่ายเสียเปรียบยอมทรัมป์ในครั้งนี้เนี่ย มีแนวโน้มที่จะตีตื้นกลับมาได้บ้างไหมครับแล้วถ้าได้เนี่ยมันจะมาจากปัจจัยอะไรอะครับในเมื่อในเมื่อถ้าเกิดทรัมป์เองก็ยืนกรานแบบนี้ว่าว่าไม่ไม่ไม่พร้อมที่จะต่อรองเขาโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์โอบามาแคร์ หรือว่าตัว เอ่อ Affordable Care Act เอ ซี เอ ของที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยอย่างเสียหายมากๆเลยนะครับอาจารย์
ยกแรกเนี่ยเขาจะต้องพยายามอย่างมากที่ทำให้ เอ ซี เอ มันผ่านให้ได้
อือฮึ
และรับกันต่อให้ได้ แต่ว่าผมว่าคงสู้กันดูเดือด เพราะอะไรครับเพราะว่าแม้แต่เสียงพับลิกเองมันก็เสียงมันก็ครึ่งต่อครึ่งนะฮะที่ทั้งเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับ
อืม
เอ ซี เอ เนี่ย
ครับ
และบางและมีรัฐต่างๆไม่ต่ำกว่าสิบรัฐนะฮะที่ต่อต้านและไม่ยอมใช้บางมาตราของไอ้ไอ้ไอ้ เอ ซี เออยู่นะครับ
เอซีเอ อืม
อ่านะครับตัวอย่างเช่นนะครับอลาบามาก็ดีฟลอริดาก็ดีจอร์เจียแคนซัสนะฮะอ่ามิสซิสซิปปีนะครับเซาท์แคโรไลนานะครับเทนเนสซีเท็กซัสวิสคอนซินไวโอมิง นะพวกนี้คงส่วนใหญ่ก็เป็นฐานของรีพับลิกันนะฮะนะ ก็ก็ไม่เห็นด้วยต่อการใช้หลายๆมาตราของไอไอไอ เอ ซี เอ นี่แหละนะครับว่ามันครอบคลุมกว้างขวางเกินไปต่างๆเกินไปแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้ในรัฐของตัวเองนะครับนะครับอ่าฉะนั้นแล้วเมื่อไปคิดว่ามันก็คงจะนำไปสู่ความขัดแย้งนะที่เพิ่มมากขึ้นภายใต้การโหวตการต่อสู้กันในยกต่อไปก็คือ เอ ซี เอ ที่จะเกิดขึ้นในในกลางเดือนธันวาคมนี้นะฮะและถ้าเผื่อมันไม่ผ่านขึ้นมาเนี่ยแน่นอนเลย shutdown รอบสองเนี่ยผมว่ายากที่จะเลี่ยงนะก็คือหลังจากสามสิบมกราไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมามาโหวตใหม่ไอ้หกสิบสี่สิบใช่ไหมครับว่าคุณจะสามารถ สามารถที่จะเอางบประมาณงวดต่อไป มามามาใช้ต่อได้หรือเปล่าใช่ไหมครับนะนะ
ครับอาจารย์ครับดูเหมือนว่า shutdown เนี่ยมันจะเป็นเรื่องในประเทศเขาแต่ว่ามันก็มีผลต่อคู่ค้าของสหรัฐไหมครับคือถ้าเกิดมีอ่ารอบแรกนี่เราก็เห็นแล้วฮะอ่าถ้ามองในแง่เศรษฐกิจเนี่ยมันก็เห็นอ่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นเพราะมันก็มีความล่าช้าในหลายๆส่วนที่ต้องเป็นการดำเนินการของรัฐบาลนะครับอ่า อ่าหลายๆคนก็ ต้องออกมายืนยันว่าเรื่องการเจรจาเรื่องภาษีทรัมป์ก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปแม้จะอยู่ในช่วง government shutdown ก็ตามแต่มันก็ยังมีเรื่องศาลยังต้องรอคำตัดสินศาลอีกศาลสูงสุด
ครับ
ว่าภาษีทรัมป์เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่ามันมีหลายเรื่องเหลือเกินครับตอนนี้แล้วเอาเฉพาะในแง่ผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับถ้าเกิดมีรอบสองอีกเนี่ยเราเราคู่ค้าของสหรัฐเราก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญของสหรัฐด้วยนะครับควรจะต้อง
ครับ
เตรียมตัวเตรียมใจหรือเตรียมการยังไงบ้างครับกับกับผลกระทบทางเศรษฐกิจที่มันจะเกิดขึ้นอ่าถ้ามันจะมี shutdown รอบสองในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยครับ
ผลกระทบก็คือต้องระวังปัญหา double action
ครับ
ก็คือทรัมป์มีปัญหามีมีมีทั้งเรื่องของ reciprocal tariff ที่ยังยังอยู่ที่ศาลสูงสุดอยู่
ศาล ครับ
ว่าจะออกมาอย่างไรและถ้าเผื่อว่ามีมีเรื่องไอ้ shutdown รอบสองด้วยถ้ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะฮะโอ้โหเรื่องใหญ่นะครับเพราะไอ้ shutdown ไม่ต้องอะไรมากคือในช่วง หลายที่ที่ผ่านมาเนี่ยคนจะเดินทางมาอเมริกาต้องคิดหนักบ้างนะฮะ
อืม
คุณไม่รู้ไงครับว่าว่าว่าเครื่องบินมันจะ delay ยังไงอะไรต่างยังไงนะเดินทางออกไปยังไง เราดูความทุลักทุเลแม้แต่นักการเมืองที่เป็นสสเนี่ยมันมันคนระดับชาติของอเมริกายังต้องขับรถกันสิบหก สิบเจ็ดชั่วโมงเพื่อเดินทางมาประชุม ในในในแคปิตอลฮิลเลยใช่ไหมครับและนับภาษาอะไรใช่ไหมครับอ่าฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องอะไรอะไรต่างเยอะแยะมากมายแหละนะครับที่จะเกิดขึ้นตามมาการท่องเที่ยวถูกกระทบแน่นอนแต่ใครจะไปเที่ยวอเมริกาในช่วง shutdown ครับคุณจะไปไปไปดู museum ก็ดูไม่ได้เข้าเข้าไปให้ จะไปไอโยเซเมตินะฮะไปไปดูไอไอไอทั้งหลายคุณก็เข้าไม่ได้ผมเองเคยเจอปัญหาไปแล้วนะครับอุตส่าห์จองอย่างดิบดีนะครับถึงเวลาไปมันมันปิดหมดนะฮะนะนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกันชุลมุน นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนะอ่ารายได้หลายอย่างมันก็จะขาดหายไปละนะกับจากนั้นแล้วเนี่ยก็คงต้องเตรียมแล้วผมคิดว่ามันคงจะต้องมีอีกหลายๆยก
อืม
อย่างเช่นหลังจากหลังจากสามสิบมกราไปแล้วเนี่ยมันก็คงจะต่อไปอีกสักอีกสักสองเดือน
ครับ
มันก็จะเหมือนกับช่วงสมัยโจไบเดนไงคุณวรินทร์จำได้นะว่าว่าโจไบเดนในช่วงปีสองปีหลังเนี่ยก็เจอแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
นะครับไอ้ ขยักขย่อนตลอดทั้งปีเพื่อต่อสู้เพื่อต่อรองกันของสองพรรคนะฮะ
อืม อืม อืม
ว่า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 คุณจะมีอะไรมาแลกกันเพื่อให้ให้มันสามารถต่อได้ต่องบประมาณไปได้
อืม
อย่างขยักขย่อนนี่นะครับนะครับและยิ่งมันมีการเลือกตั้งกลางเทอมซึ่งเป็นเดิมพันที่สูงมากเนี่ยมันก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับที่ทำให้จะต้องใช้กลยุทธ์ทุกอย่างเพื่อขัดขวางให้คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับเพลี่ยงพล้ำเสียทีเพื่อทำให้ตัวเองได้เปรียบนะฮะครับ
ครับ <laughs> เวรกรรมก็ตกอยู่กับประชาชนของเขานะครับ
ครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้น
เพราะว่าด่านหน้าเลยครับครับ
ครับครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์ผมวารินทร์สัจเดลพร้อมทีมงานลาไปพร้อมกันเลยอาจารย์ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ